เข้มหัสวีร์เขินแรงบอกแพ้ทางมุกดา แม่ชมผู้หญิงมีเสน่ห์ เมื่อวันนี้ครับถนนศรีอยุธยาสถานที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงคำถามจากคนเก่าของนักร้องหนุ่มเสียงดีอย่างนนทนนท์จำเริญ มีนักแสดงคู่จิ้นครับอย่างสาวมุกมุกดานรินทร์รักษ์และหนุ่มเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลรับบทเป็นพระเอกนางเอก MV ถ่ายทอดเรื่องราวของเพลงนี้จากนั้นครับได้ให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์ถึงการมารับงานแสดง MV คู่กันอีกครั้งหนึ่ง ผู้สื่อข่าวนะครับได้สัมภาษณ์ว่าละครจบก็มาเจอกันต่อใน MV เลย สาวมุกดานะครับบอกว่าใช่ค่ะเราเล่นละครด้วยกันมา เวลาเรามาเจอกันที่งานก็จูนกันง่ายด้วยความที่เราสนิทกันอยู่แล้ว เจอกันบ่อยไหมทำให้สนิทกันมากขึ้นหรือเปล่า มุกดานะครับเธอบอกว่ามันก็สนิทขึ้นค่ะ ตอนนี้สนิทกันระดับไหน หนุ่มเข้มนะครับบอกว่ามันก็กี่ระดับดีครับ ผู้สื่อข่าวนะครับเลยถามแย่ทางให้เพื่อนเพื่อนร่วมงานคนรู้ใจอะไรแบบนี้ล่ะ หนุ่มเข้มนะครับหัวเราะขึ้นมาพร้อมบอกว่าไม่น่าถามเลยก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ สาวมุกดานะครับบอกว่าก็ยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีอยู่ค่ะ ที่บอกว่าดีขึ้นคือความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม สาวมุกดานะครับบอกว่าสนิทขึ้นเรื่อยๆแหละด้วยความที่เราเจอกันบ่อยอะไรแบบนี้ ผู้สื่อข่าวนะครับเลยแย่อีกว่าเหมือนเข้มจะเขินตลอดเลยไม่กล้าสบตามุกดา หนุ่มเข้มนะครับยิ้มเขินพร้อมบอกว่าเขินครับผมอยู่กับคนอื่นผมเก่งมากคือผมสามารถต่อล้อต่อเถียงกับคนอื่นได้ทุกคนนะยกเว้นมุกดา ผมแพ้ทางเลยครับ ผู้สื่อข่าวนะครับเลยถามต่อว่าแพ้ทางตรงไหนของเขาแพ้ใจหรือเปล่า สาวมุกดานะครับแย่นักข่าวกลับว่าเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะ หนุ่มเข้มนะครับบอกว่าคือแบบถ้าบอกว่าทุกอย่างเชื่อผมไหมล่ะผมแพ้ทางทุกอย่างที่เป็นเขา นี่คือการสารภาพรักหรือเปล่า สาวมุกดานะครับบอกว่าไม่ใช่ หนูว่าเข้มเขาอาจจะเกรงเวลาอยู่กับหนูหรือเปล่า ด้วยความที่ลักษณะนิสัยหนูเป็นคนที่นิ่งค่อนข้างเงียบ ก็จะต่างกับนิสัยของเขาตั้งแต่แรกที่เจอเข้มค่ะ มุกดาคิดว่าเข้มน่าจะรู้ว่าคนนี้เล่นด้วยได้ประมาณหนึ่งอะไรแบบนี้เลยทำให้อาจจะคีปลุกขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วมีโอกาสที่จะพัฒนากันไปต่อมากกว่านี้ไหม หนุ่มเข้มนะครับหันไปมองหน้ามุกดารอฟังคำตอบ สาวมุกดานะครับบอกว่าจะมองหน้าทำไมเนี่ย จริงๆทุกอย่างในตอนนี้ยังอยู่ในจุดที่ทำงานอยู่ค่ะคุยกันไปเรื่อยๆแหละ ยังไม่ได้โฟกัสอะไรยังไง หนุ่มเข้มนะครับเสริมขึ้นมาว่าให้เวลาคอยพยุงกันไปดีกว่าเนาะ คือตอนนี้เข้มจีบมุกดาอยู่ใช่ไหม เข้มนะครับบอกว่าครับฮะอ๋อไม่ใช่ครับกำลังมองหาช่องทางอยู่ครับ ผู้สื่อข่าวนะครับเลยถามแย่ให้ว่าเขาไม่เปิดทางให้เราเลยเหรอ สาวมุกดานะครับบอกว่าเวลาทำงานมันก็สบายใจกว่าที่เรามาอยู่ในสถานะแบบนี้กัน มุกดามีเขินบ้างไหมเวลาร่วมงานกับเข้ม มุกดานะครับบอกว่าก็มีบ้างค่ะนิดหน่อยแต่ด้วยความที่เราเจอกันบ่อยจริงๆแล้วคือน้อยมากค่ะที่จะเขินเข้ม ยกเว้นแต่ถ้าจะมีซีนต้องเลิฟซีนให้เล่นก็จะเขินค่ะ แล้วเข้มล่ะทุกวันนี้เจอเขาบ่อยแล้วยังเขินอีกไหม หนุ่มเข้มนะครับบอกว่าก็ยังเขินเป็นเรื่องปกติครับ คือเราไม่รู้ว่าเราจะชวนเขาคุยเรื่องอะไรดี ก็ยังมีแหละความเขิน เห็นว่าแต่กับคนอื่นเราพูดเก่งมากเลยนะ เข้มนะครับบอกว่าเก่งครับเก่งเพราะเป้าหมายของคนอื่นเราก็คือเพื่อนไง ผู้สื่อข่าวนะครับก็เลยถามแย่ให้อีกว่าเป้าหมายเราคืออะไร หนุ่มเข้มนะครับยิ้มเขินพร้อมบอกว่าครับ ก็มันมีอยู่ในใจบ้างแหละครับ มุกดานะครับเสริมขึ้นมาว่าก็เหมือนหนูไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้เหมือนหนูไม่ได้ยินที่เข้มพูดเลยนะสาวมุกดานะครับหัวเราะขึ้นมา สำหรับมุกดาผู้ชายลักษณะไหนที่สามารถจะเอาชนะใจเราได้ หนุ่มเข้มนะครับทำท่าจดคำตอบ มุกดานะครับบอกว่าจริงๆก็อยู่แค่ทัศนคติค่ะถ้าคุยแล้วตรงก็คือจบ ถ้าโตหน่อยก็มีความคิดไปข้างหน้าเรื่อยๆ มีความคิดที่จะพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆภูมิฐานก็โอเคชอบคนที่มีความคิดแนวนั้น เข้มถือว่าผ่านไหม มุกดานะครับบอกว่าดีค่ะเข้มเป็นคนที่รักครอบครัวและทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเสมอเขาตั้งใจในการทำงานก็ดีค่ะ ในอนาคตเขาสามารถเป็นผู้นำชีวิตของเราได้ไหม มุกดานะครับเธอบอกว่าผู้นำชีวิตเลยเหรอคะ ตายแล้วเป็นจุดที่ยากหน่อยนะคะเพราะจริงๆหนูเป็นคนที่ดูแลตัวเองมาเยอะเหมือนกันตั้งแต่15ก็ไปทำงานที่ต่างประเทศแล้ว เลยค่อนข้างเวลาที่จะคุยกับใครเราจะมีอะไรที่มองเต็มไปหมดเลย ผู้สื่อข่าวนั้นเลยหันไปถามหนุ่มเข้มว่าสเปคของเข้มคือยังไง หนุ่มเข้มนะครับบอกว่าแค่เข้ากับคุณแม่เราได้ก็โอเคแล้วครับ มุกดาเขาเจอคุณแม่เราบ่อยไหม เข้มนะครับบอกว่าก็เจอบ่อยครับที่กองก็เจอกันบ่อยคุณแม่เราก็ไปทำงานด้วยกันตลอดเลยเขาก็พูดคุยกันบ้าง คุณแม่เขาพูดถึงน้องยังไงบ้าง หนุ่มเข้มนะครับบอกว่าแรกๆแม่ก็จะบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่นิ่งเนาะแต่ดีเป็นคนที่รักคนสงวนตัวดีเป็นผู้หญิงที่น่ารัก พอหลังๆจากช่วงปลายๆเรื่องที่เราได้เล่นกันสนุกสนานกัน แม่ก็บอกว่ามุกมุกเป็นคนมีเสน่ห์ดีนะ คุณแม่ชอบเลยใช่ไหม หนุ่มเข้มนะครับบอกว่าคุณแม่เอ็นดูเลยล่ะครับ คุณแม่เลือกคนนี้เลยใช่ไหมหนุ่มเข้มนะครับตอบเขินว่าก็เอ็นดูมากๆครับ ผู้สื่อข่าวนะครับได้ถามถึงเรื่องละครเพิ่ง fitting ไปหรือเปล่า มุกดานะครับบอกว่าใช่ค่ะเพิ่ง fitting ไปเมื่อวาน ต้องบอกว่าแตกต่างมากค่ะกับการที่เราเล่นโซ่เวรี คือเรื่อง character เขาจะค่อนข้างใกล้เคียงกับเข้ม เป็นคนทะเล้นตลกเป็นผู้ชายบ้านๆชิลๆเศรษฐกิจพอเพียงนิดนึง ส่วนของมุกนั้นก็จะคล้ายๆโซ่เวรีเลยค่ะเป็นสาวจากเมืองกรุงแต่ชอบธรรมชาติมีทัศนคติที่อยากพัฒนาที่ที่หนึ่ง เห็นว่าเป็นละครจานด่วนมาก มุกดานะครับบอกว่าคือไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ก็จะเปิดกล้องถ่ายทำแล้ว กังวลใจไหมที่เราเล่นคู่กันจนฟิน หากอนาคตต้องออกไปเล่นคู่กับนักแสดงคนอื่นแฟนๆจะอินไหม สาวมุกดาเธอบอกว่าไม่หรอกค่ะ คือมุกเชื่อว่าแฟนคลับทั้งมุกและเข้มทุกๆคนเข้าใจเรา คือเราก็ต้องเล่นละครคู่กับนักแสดงคนอื่นไปเรื่อยๆอยู่แล้ว คือไม่ไปทางปีหนึ่งเราจะมาเจอกัน 3-4 ครั้งมันก็เกินไป คงไม่เป็นแบบนั้นเราก็ต้องได้เจอกับคู่อื่น คือเชื่อว่าทุกคนเข้าใจแหละและ support เราเสมอค่ะ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคู่จิ้นพระเอกนางเอกครับอย่างเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล และนางเอกสาวอย่างมุกมุกดานรินทร์รักษ์ครับที่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเอาไว้ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ